สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการติดตั้งและโหลดแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับ ก็คือติดตั้งแบบไม่มีอินเทอร์เน็ต ตรงนี้ก็คือจะเสียบเมมไว้นะครับ เพื่อเรียกดูย้อนหลังเอาเนาะ แล้วก็สามารถเรียกดูตัวกล้องผ่านมือถือเนี่ยได้ในระยะไม่เกิน สิบถึงสิบห้า เมตรนั่นเองนะครับผม ก็คือเนี่ยจะมีตัวใส่ memory มาให้นะครับ ตัวนี้รองรับ สามสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็มีปุ่มรีเซ็ตอยู่ด้านตรงนี้ด้วย จะเป็นกล่องตัวสีส้มนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา เอ่อลองตั้งค่ากันดูนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็คือจะให้ ลูกค้าเนี่ยเข้าไปโหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าเกิดเป็น Android นะครับ ก็คือเข้าไปที่ Play Store ได้เลย ส่วน iPhone เนี่ยก็คือเข้าไปโหลดใน App Store ใช่ไหมครับ ตัวนั้นผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันเนาะ โอเค เรามาลองเข้าไปดูกันนะครับ พิมพ์คำว่า V สามแปดศูนย์ มันจะขึ้นมาแล้วนะครับ โปรด้วยนะครับ อ่า เราก็เลือกไปปุ๊บ กดติดตั้งได้เลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวช่วงรอติดตั้งนะครับ เราไป อ่า เสียบอุปกรณ์กันนะครับ แล้วก็รีค่ากล้องกัน โอเค ตัวนี้จะมีของแถมมาให้ก็จะมีขายึดกล้องนะครับ แล้วก็สมุดคู่มือนะครับ ถ้าเกิดสงสัยหรือว่าไม่เข้าใจอ่านคู่มือแล้วงงเนี่ย ก็มาดูในวิดีโอผมได้ แล้วก็ตัวนี้ครับ รีเซ็ต จะเป็นเข็มจิ้มนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้ใช้เข็มจิ้มนะ เพราะว่ามันก็จิ้มค่อนข้างยากทีเดียว มันตัวเล็ก ต้องเล็งให้ดีๆนะครับ แล้วก็แทงเข้าไป มันจะเป็นปุ่ม นะครับ อันนี้จะเป็นรูเสียบปลั๊กนะครับ เราก็เสียบเข้าไปได้เลย ตัวนี้ไม่มีเน็ตเราก็สามารถใช้งานเรียกดูย้อนหลังอะไรได้ปกตินะครับ แต่แค่พี่ลูกค้าอยู่ใกล้กล้องเท่านั้นเอง จะดูแบบเรียลไทม์ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราหลุดสัญญาณออกไปเนี่ยไกลๆก็สามารถ กลับมาดูย้อนหลังได้ เพราะมันจะบันทึกอยู่ตลอดเวลา นะครับ
เริ่มระบบ
โอเค เดี๋ยวรอเขาเริ่มระบบแป๊บนึงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูแอปรอเลย อันนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดเปิดแอปเลยนะครับ อ่า จากนั้นเราก็ยอมรับข้อตกลงเข้าไปนะครับ แล้วก็ อ่า ได้อ่านแล้ว confirm ไป อนุญาตนะครับ
ระบบเริ่มต้นในการเริ่มต้น
โอเค นี่หน้าตาแอปเขาจะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ
จุดร้อนในการสร้าง
เราก็กดเลือกทดลองใช้หน่อยนะครับแล้วก็
จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
เอาไว้คราวหน้า นะครับ จากนั้นเนี่ยเข้ามาหน้าตานี้นะครับ เดี๋ยวเรามารีค่ากล้องกันก่อนแล้วเราค่อยตั้งค่านะ ทุกครั้งนะครับ ผมอยากให้ลูกค้าเนี่ยรีก่อน เพราะว่าอาจจะมีการ test ของช่างนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้าเนี่ย แล้วเขาลืมรีค่านะครับ อาจจะทำให้ตัวกล้องมัน error หรือว่า เชื่อมต่อได้ยากนะครับ อ่าเราก็เงยหัวกล้องขึ้นมานะครับ จึ๊บ นี่มันจะมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็นตัวเก่าเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับ อ่ะมันก็จะมีเข็มมาให้ตัวนี้ครับ แต่มันเล็กก็คือมันจะจิ้มเนี่ยพี่ลูกค้ากะให้ตรงนะอยู่ตรงกลาง เราก็ทิ่มเข้าไปนะครับ กดค้างมันจะเป็นปุ่มเล็กอยู่ด้านใน อันนี้ผมก็เลยจะใช้วิธีที่ง่ายแล้วก็ ไม่ยุ่งยากมากนี่นะครับ เป็น cotton bud นะเราก็ตัดด้านในด้านหนึ่งของเขาเนี่ยให้เหลือขนาดนี้ นี่เราก็จิ้มไปเพราะว่ามันจะพอดีกับรูเห็นไหม เนี่ยพอดีเลยนะครับ แล้วก็ทิ่มเข้าไปตรงๆ ให้ได้ยินเสียงกึ๊บนะครับ แล้วก็ค้างไว้
เรียกคืนการตั้งค่าโรงงาน
นี่ พอเขาร้องเรียกคืนตั้งค่าโรงงานเราก็ปล่อยมือได้เลยนะครับ
จุดร้อนในการสร้าง
หรือมีไม้จิ้มฟันก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับ ถ้าเอาอะไรก็ได้ที่หาง่ายๆ
จุดร้อนที่สร้างเสร็จสมบูรณ์
โอเค อันนี้คือเสร็จสมบูรณ์ละ ทีนี้เราจะมาตั้งค่ากันนะครับ จะเป็นการตั้งค่าแบบไม่มีอินเทอร์เน็ต เป็นแบบ manual เลยนะครับ ก็คือเห็นไหมครับ ตัวบวกด้านบน เรากดไปเลยปุ๊บ นี่ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็เลือกเพิ่มอุปกรณ์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่กล้อง smart นะครับ เราก็เลือกเพิ่มรหัสอุปกรณ์ อ่า จากนั้นจะให้มีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เรากดรูปสแกนอนุญาตไปนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตานี้มา เราก็สแกนได้เลยครับ นี่นะ อยู่ด้านนี้ หลังจากสแกนเสร็จสรรพแล้วนะครับ ก็จะขึ้นเลขกล้องขึ้นมานะครับ เราก็กด confirm ไป นะครับ แล้วก็มีให้เลือกชื่อตัวกล้อง เราจะตั้งเองก็ได้ หรือว่าจะเลือกตามที่เขามีมาให้ก็ได้นะครับ จากนั้นกดเสร็จสิ้นไป นี่นะครับ ก็จะมาอยู่หน้าตาอุปกรณ์ออฟไลน์นะครับ แบบนี้คือยังใช้งานไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือ เรา รูดนี้นะครับ เข้าไปที่ Wi-Fi นะครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ จะมีนี่ครับ Wi-Fi ของกล้องเขาปล่อยสัญญาณออกมา ก็คือตัว เอ็ม วี เนี่ยครับ เราก็กดเชื่อมต่อเข้าไป อ่า อันนี้คือเชื่อมต่อเสร็จสรรพแล้วเนี่ย เราก็กดถอยหลังมาปุ๊บ กล้องก็จะเริ่มหมุนหมุนหมุนนะครับ รอสักครู่นะครับ เชื่อมต่อครั้งแรกอาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเชื่อมต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวเขาจะขึ้นปุ่มที่ให้กดเล่นมานะครับ ตรงนั้นเราก็จะกดเล่นได้ แล้วก็ต้องเข้าไปตั้งรหัสด้วยนะครับ อ่า โอเค ขึ้นแล้วครับ ทีนี้เราก็ กดปุ่มเล่นดูนะครับ นี่เขาจะขึ้นให้คุณใส่รหัสผ่านนะครับ รหัสก็คือเป็นรหัสตัวกล้อง เวลาเราจะเพิ่มมือถืออีกอันหนึ่งเนี่ย เราต้องมีรหัสตัวนี้นะครับ เราก็ตั้งค่านะครับ ด้านบนเนี่ยผมแนะนำไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราใส่เป็น ตัวภาษาอังกฤษสัก สองตัวก็ได้ แล้วก็เป็นตัวเลขทั้งหมดให้ได้ความยาวนะครับ แปด ตัวขึ้นไปนะครับ แต่ไม่เกิน สี่สิบ ตัวนะ โอเค เดี๋ยวผมมาลองมาใส่ให้ดูกัน อ่าผมใส่ เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถ้าเกิดกลัวกลัวแบบว่าใส่ผิดนะครับ ก็กดเปิดรูปตาด้านหลังไว้ มันจะได้เห็นรหัสนะครับว่าอ่ามันเหมือนกันไหมนะครับ ด้านล่างก็ใส่ให้เหมือนกันนะครับ เค เค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ได้แล้วนะครับ ทีนี้กด confirm ไปเลยนะครับ นี่ จากนั้นเดี๋ยวเราลองมาเข้ากล้องกันดูนะครับ ว่าตัวกล้องเนี่ยทำงานได้หรือยังนะครับ โอเค ทำงานได้แล้วนะครับ เห็นไหม อ่า เราก็ลองบังคับกล้องดูนะครับ อันนี้คือใช้งานแบบไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ เราเชื่อมต่อกับตัวกล้องโดยตรงนะครับ แล้วก็สามารถเรียกดูย้อนหลังได้โดยการกดปุ่มถอยหลังนี้นะครับ แต่ว่า ลูกค้าต้องอมี memory ก่อนนะครับ เสียบ memory ไว้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆครับ ไม่ยุ่งยาก อันนี้คือเสร็จแล้ว แล้วก็ทุกครั้งเนี่ย เวลาลูกค้ามาเชื่อมต่อดูกล้องเนี่ย ก็อย่าลืมเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องนะครับ ที่ว่าเชื่อมต่อเนี่ยครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะหลุดออกไปนะครับ เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เนี่ยคำว่า เอ็ม วี เนี่ยทุกครั้งที่จะเรียกดูกล้องต้องเชื่อมต่อตัวนี้ทุกครั้งนะครับ ในกรณีที่ตั้งค่าแบบไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดติดขัดอะไรก็ทักสอบถามกันได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ